เอาสู้ๆ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พบกับช่องน้องเด็กหญิงใบบัวใบเตยแฟมิลี่นะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจัดีนะคะ
คร บ
คุณพ่อถาวรศักดิ์ค่ะที่ท่าน ให้การความเมตตาเนาะ
ครับ
เมตตาปิดออเดอร์ให้กับน้องช้างใบเตยแล้วก็ใบบัวเลยนะคะ ก็เลยขออนุญาตทำเป็นคลิปนะคะให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านได้มาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับคุณพ่อถาวรศักดิ์ท่านนะคะจำนวน
ครับผมครับ
32 ออเดอร์นะคะ ที่ท่านเมตตา
32 จะได้นะครับ
ปิดออเดอร์ให้ก็ขออวยพรนะคะให้คุณพ่อถาวรศักดิ์และก็ครอบครัวจงมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ
ครับ
มีธุรกิจก้าวหน้าก้าวไกลนะคะ
ครับผมครับ
ทำกิจการงานใดก็ขอให้เฮงๆราบรื่นนะคะ แล้วก็เงินไหลกองทองไหลมาไม่ขาดมือเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตทำการป้อนไปเลยนะคะ คุณพ่อคะเรียนเชิญนะคะ
ครับ นับครับผม
นับนะนับเลยพ่อควาน
เอาไหนไม่เตะนะผมเลย
2ค่ะ4นะคะ6ค่ะ8ค่ะ10ค่ะ12ค่ะ14นะคะ แล้วก็15นะคะ
สอง
ให้ฝั่งละ15ฝั่งละ16เนาะพ่อควานเนาะ
พอแล้วครับอันนี้12พอช้างน้อย
ค่ะ
อันนับเตะไม่เตะเลย
ให้แม่เตยหมดเลยนะคะ คุณพ่อ
การอยู่บ่
ขอให้ บุญหนุนนำคุณพ่อนะคะพ่อจ๋า
ปังปังรวย เฮ้ยข้าแล้ว
หาน้องก็ทานไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะยัง
นี่ขอบคุณอะไรกัน
นะคะ น้องทั้งสองเชือกได้ทานแล้วนะคะ คุณพ่อคะ
ทำไม่ดีวะ
ฮะ แม่เตยทานไปอุ้ยโอ้หนูจ๋าสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนคนเก่งแล้วจ้าสวยๆเดี๋ยวพ่อจ๋าเอามาให้จ้าสวยๆก่อน
หายังหายังบัว
ค่ะ
ครับ เย้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้
ไอ้ขาไฟด้วยขาไฟด้วย
มาทางนี้ค่ะไม่ได้อยู่ <laughs> เดี๋ยวแม่เตยแย่งค่ะ
นี่ไม่นี่
วันนี้ก็ได้ต้นข่อยมาให้ลูกด้วยนะคะ
นี่
คุณพ่อคะ หนูหิว ขอให้คุณพ่อและครอบครัวสุขภาพแข็งแรงวูดูหิวมากเลยค่ะอุ้ยนะคะ <laughs> ร่ำรวยเงินทองนะคะพ่อจ๋านะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ
ปอกเปลือกไว้นะ
รวมอนุโมทนาสาธุบุญกับคุณพ่อถาวรศักดิ์และครอบครัวเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า
ปอกเปลือกปอก
ท่านใดที่เข้ามานะคะ ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้
ปอกปอก ปอกปอกกินเลย
ครอบครัวลูกสาวหลาใบบัวใบเตยด้วยนะคะ ในความรักความเมตตาเนาะค่ะที่ทุกท่านให้การสนับสนุนป้อนผลไม้ให้กับลูกๆนะคะ ได้มีคะแนนต่อยอดเป็นค่าอาหารในวันต่อๆไป มีค่าน้ำมัน มีคะแนนไปเติมน้ำมัน ได้ไปตัดหญ้าตัดไม้นะพ่อควานเนาะ สู้ๆไปนะเมื่อเช้าก็ได้ไปได้ต้นข่อยมาให้ลูกนะคะ พอดีแม่เตยก็ มี เขาเรียกว่าอะไรนะพ่อควาน ถ่ายท้องนิดนึงเนาะ เราก็ต้องหาตัดไม้นะคะ เมื่อเช้าก็ไปเกือบถึงแคนดงเลยนะคะ ก็เป็นไม้ข่อยไม้ ส่วนมากนะคะ แถวบ้านเราก็ช้างก็เยอะเนาะ ประเภทช้างเขาก็จะกินต้นข่อยกันต้นโพกันละซะส่วนเยอะนะคะ โอ้แก่งโหรับรู้ อร่อยไหมใบบัว ขอบพระคุณคุณพ่อใจบุญคุณพ่อถาวรศักดิ์จ้านะคะใบบัวขอบพระคุณคุณพ่อเป็นอย่างสูงเลยดู
ก็ปอกเปลือก
ไม่ยอมปอกเปลือกอร่อยมาก อร่อยมากพ่อเดี๋ยวหนูกินเองพ่อ
เพื่อปอกเปลือกให้ด้วย
<laughs> พ่อเดี๋ยวหนูกินเองพ่อ หนูเป็นสาวแล้วหนูกินเองไม่ต้องมาป้อนหนูเลยค่ะโอ้โหนะคะ แม่เตยก็ชิลมากนะคะ ทุกท่านคะ ขอบพระคุณในความเมตตาของคุณพ่อถาวรศักดิ์นะคะ ขอบคุณที่รักและเอ็นดู หนูน้อยและแม่เตยนะคะ ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนขออนุญาตทำเป็นคลิปขอบพระคุณท่านนะคะ คุณพ่อจ๋าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดการแจ้งเตือนกดกระดิ่งให้ด้วยจ้า
ไปกันไปกันไปกัน
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายโอเคนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ขอบคุณทุกความเมตตาค่ะขอบคุณทุกความห่วงใยค่ะ